ไปดิ
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
อะไรนะตลาดวัดพระเงินเดี๋ยว
รอบสอง
ใช่ วันนี้จะ
เฟิร์น
พอดีมีคนอยากรู้ชื่อต้นไม้แล้วราคาอะไรเงี้ยเราก็เลย
อืม
จะมาทำให้ดู ทำให้ดู
แล้ว ถ้าวันนี้ถามได้เนาะ
เดี๋ยวลองขอเขาดู
อืม
เราจะมาซื้อต้นไม้
อันนี้เฟิร์นนะ ต้นละสี่สิบ
เฟิร์นอะไรอ่ะ
นี่แหละ
เฟิร์นเฉยๆเหรอ
เฟิร์นเฉยๆ ชื่อเฟิร์นอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน
ใช่
เฟิร์นหินอ่อน
ใช่ปะ
อันนี้มันสีมันอ่อนกว่าไอ้ตรงเมื่อกี้เนาะ สามต้นสองร้อยต้นละเจ็ดสิบไหนมาคนละต้นกัน
คนละพันการน้องนาง สองร้อยห้าสิบเฮ้ยสวยเหมือนกันเนาะ
อืม เหมือนโชล่าเนาะต้องต้องห้อยอย่างนี้นะ
มันพูดนะจะเป็นสี
ต้องห้อยอย่างนี้นะสวยดี สองร้อยห้าสิบ
แต่ต้นใหญ่นี้น่าจะ
มอนสเตอร่าใจแอน
ขอเลย
เลบุน ฟิโล ลายม่วง
ไม่ ไปนาง
โมเสส แวนดอม
เก็บไปก่อนก็ได้ไปแล้วนู่นไงมีป้ายให้
ไอยอดนิยม
สวยเหมือนกันเนาะ
อันนี้บอส อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะบอสตันเฟิร์น สี่
สี่สิบ ต้นใหญ่จังเลย
ใช่ ใหญ่อยู่นะสี่สิบบาทก็คุ้มนะ
เฟิร์นบอสตันเฟิร์น
นี่อะไรอ่ะเฟิร์นมะขามสกัดฟ้า สวยดีดูแต่
ต้นละสี่สิบบาท
ต้นละสี่สิบบาท
เนี่ย อ๋อเมื่อกี้คือเฟิร์นหินอ่อนเออห้อยห้อยสวย
ไปตั้งก็ได้นะห้อยก็สวยนะอันนี้ห้อย
อันนี้เฟิร์นขน
อันนี้เป็นหินอ่อนนะดูดิ ดูลายใบครับ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เฟิร์นขนนก
เฟิร์นขนนก
ใบสวย
ใบสวยจัง
ใช่ดูดิขึ้น เฟิร์นขนนก
เฟิร์นขนนก
โอ้สวยดีอะ
ยี่สิบบาทเอง ฟิโลใบมะละกอ
พวกค้างแพงนะ
คิมสัน
ร้อยห้าสิบ
อันนี้ตระกูลเดียวกับไอ้นั่นปะ
ค้า
เออตระกูลเดียวกับคอเลยอะ
หนึ่งร้อยบาท
ยางอินเดียแคระเฮ้ยอย่างเงี้ยแคระจริง
อันนั้นสวยยางอินเดีย
อย่างเงี้ยแคระจริง
เธอบอกราคาด้วยดิ
แปดสิบบาท
นี่
อันนี้อะไร
เฟิร์นอัชรามาดูต้นไม้
อัศดา
นี่แปลกดีใบอ่ะ
เนาะมันอยู่ที่ใบนะจริงๆมันก็คล้ายๆกันนะ ลักษณะใบไม่เหมือนกัน
นี่เฟิร์นหินอ่อน
ขาวชมพู
ต้นเล็กอ่ะ
นี่เหมือนยางอินเดียนะเป็นแคระด้วยแน่เลยเนี่ย
ก็ยางอินเดีย
เนี่ยตั้งบนโต๊ะทำงานสวยนะเนี่ย ก็เดี๋ยวไปอินเสิร์ตเอา นี่ยางอินเดียอันนี้ต้นใหญ่หน่อยนะว่าร้อยยี่สิบ
ไม่ใหญ่นะต้นเล็ก
<laughs> ก็น่าจะเป็นไซส์เล็ก นอกนั้นเป็นแคคตัส โอ้เพียบเลยเนาะ
อืม
ต้นละเท่าไหร่โอ้อันนั้นสามร้อย
เนี่ยมีราคาบอก
ลองไปดูกันดีกว่า
ลุงช่วยช่วยขาย
หนึ่งดอก ไม่ไม่กินแบบต้นมะขาม
อันนี้ต้นละยี่สิบห้า
ต้นมะขาม อันนี้ต้นละสี่สิบนะ
บ้านเราเยอะมาก
<laughs> นี่พวกมัน มันมีขนนก
มันเยอะเนาะไม่ไม่เคยเห็นเลยเขาเห็นต้นไม้
อันนี้มันพวกใหญ่แล้ว
อันนี้ไม้อวบไม้อวบ อันนี้เลี้ยงไม่รอดอ่ะตัว
โอ้
ไม่ทำยังไง
ความสวยงามของมันอยู่ตรงนี้เองดอก
หัวฟูเลยต้นละร้อยแปดสิบ
ต้นนี้ก็มีดอกนะจ๊ะ ไม่ใช่ไม่มีนะจ๊ะ
นี่แฟนร้อยแปด
นี่แฟนต้องอย่างนี้แล้ว
ไม่เอา
สามร้อย
อืม นี่ไงเขามีราคาติดไหม
ใช่
เพลงไม่บอกราคา
ต้นนี้
อืม
ปราสาทนางฟ้า
อืมทำเลยห้าร้อยอืม
สี่ร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบอันนี้ อันนี้สี่ร้อย
นี่ด้วยเหรอพันสองห้าสิบ
พันสองห้าสิบไม่ไม่คุ้นเลยอะ
เดี๋ยวต้องไปหาชื่อพันธุ์เออไม่เคยเห็นเหมือนกัน
บรอกโคลีป่ะเนี่ย
<laughs>
<laughs> สวยนะสวยเยอะเลย
อืม โหตัวเองต้องเลี้ยงกี่ปีมันถึงจะใหญ่ขนาดเนี้ย
หลายปีนะ
หกร้อยห้าสิบ
อันนั้นเหมือนต้นไม้พลาสติกเลยอะ
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวเราค่อยไปใส่คอมเมนต์ข้างล่างใช่ปะ
ใช่ นี่นี่นี่มีดอกด้วยนะจ๊ะเรื่อยๆอย่างนี้
อืมน่ากลัวเหมือนเหมือนตัวปะการัง
เยอะๆนี่ ดูอันนี้ด้วยเม่นหรือเปล่าเนี่ย
นี่สองพันแปดห้าสิบ
สองพันแปด ถ้ามันหายากนะต้นเนี้ย ไม่ค่อยเจอ
ดูราคาสองพันแปดห้าสิบ่
ใช นี่ตระกูล
ว่าอยู่
มะพร้าว
จะลองมาดูเฟิร์นเนี่ยมะพร้าวบ้านเขามันไม่เป็นแบบเนี้ย
มะพร้าวมันมีหลายสายพันธุ์นี่ นี่เลย
พันห้า อันเนี้ยพันห้า
นี่พันห้านี่นี่แล้วเนี่ย
พันห้าเหมือนกัน
พันห้าเหมือนกัน สวยนะ
สีอะมันออกสี
อืมพอมันมาเรียงกันเยอะๆแล้วสีมันสวย
มันมีราคาติดอยู่
ไม่เห็นนะแต่ไม่ สวยละ วันนี้พันห้าเหมือนกัน ค่ะ อวบงามนะ นี่ไม้ยอดนิยมยางอินเดียร้อยห้าสิบ แค่นี้นะจ๊ะ นี่เดี๋ยวเขามี นี่เขามีหน่อย
พี่พอดีเขาเจอร้านหนึ่งมันเป็นต้นใหญ่เลยยางอินเดียอุ้ยใบอวบมากเลยลองไปดูราคาเท่าไหร่
ได้
อืม
รัดดาวันสวยเชียว
ดาวันต้นละร้อย
ต้นละร้อยเองอ่ะ ปลูกยากกว่าจะไม่ ไม้ลำไรแน่เลย
แน่นอนอยู่แล้ว
อันนี้ไม้แดดหรือไม้ลำไร ไม้แดดเหรอ แต่ร้อยเดียวมันเป็นมากสูง
ร้านบอกไม้แดดทีไรแดดบ้านเราไม้ลำไร
เศรษฐีเรือนนอก สิบบาท อันนี้สิบบาทนะครับ พวกนั้นสิบห้าออมทองแต่ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่เนาะ
ซูมไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้ ต้องเข้าไปดู ออมทอง ออมเงินแคระ
เนี่ยอันนี้พวกต้น
เหมือนไม้คุมดินใช่ปะเขาเรียกไม้คุมดินปะ อ้าวเหรอ ตามออฟฟิศอะไร
สิบสี่เดือนนอก
ฟอกอากาศ
สโน
สิบบาท สวยดี
สโนดอกฟอกอากาศอืมแต่ต้องรอต้นใหญ่อันนี้มันต้นเล็ก
พระแวว
พระแววมายุรานะต้นละหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาท จริงค้าร้านนี้ขายค้าเยอะนะ แต่วันนี้ดู
นี่ค่ะใบตอง
หมดแล้ว นี่ครับใบตองสามร้อยห้าสิบ
บ้านเราก็มี
รถทำไมเออไซส์ใหญ่กว่าที่เราซื้อ
ใหญ่ ก็เรามันร้อยห้าสิบอ่ะ
ไปอยู่ นี่
มีคามาลายต้นละยี่สิบ
ม้าลาย
ต้นละยี่สิบ
ตอนนั้นซื้อไปยี่สิบแต่ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะอันนู้นคลาทอง ไปดู ใช่
ดูใบมัน
โอ้โห
ยางอินเดียดำแต่ไม่รู้ต้นเท่าไหร่
นี่ยางอินเดียนะ
มันมันอวบมาก
ดูใบเดียวใบใหญ่มากคมมาก
น่าจะแบบแพงเออต้นสวยน่าจะแพงเออ
ต้นสวยด้วย เนี่ยดูดิ เนี่ยต้นนี้สวยแล้ว
กำลังออก
ไม่อยากจะเดาราคาเลย
ใช่ไหมเห็นไหมเขาถึงบอกว่าเห็นแล้วแบบใบมันอวบมาก
ใช่ อ่าดูดิ ใบอวบมากต้นใหญ่มาก
เราลองถาม
ไม่น่าจะต่ำกว่าพัน
ลองถาม นะคะ
แม่ค้าไม่อยู่จ้า
เออนะคะสิบต้น
อันนี้เฟิร์นนาคราช
เออไม่รู้อ่ะ
สิบต้นเจ็ดอะไรสักอย่างต้นละสี่สิบ
เหรอต้นละสี่สิบนะ
พลูด่าง สิบต้น สิบต้นจะเหลือต้นละสิบห้าบาท อะไรอ่ะ
ก็ของอันนั้นอะที่เราได้มาเพิ่มอ่ะ
อ๋อ
ถ้าไออีกอันนึงมันเรียกมรกตอุ้ยแต่ใบมันจะแบบสวยอ่ะ
มรกต เออใบมันจะมันๆเนาะถ้าเกิดอะไรนั่น ดูสิ อันนี้ก็สวยเนาะ นี่ดูสิ อันนี้แปลกอ่ะ อันนี้ด่างแปลกๆอันนี้สวยนะ เออ
อันนี้ต้นละแปดสิบไม่รู้ต้นอะไร
อันนี้ต้นละแปดสิบนะครับไซส์นี้นะ ไม่บอกชื่อต้น อันนี้ก็แปดสิบเหมือนกัน
มุกเลี่ยมทอง
มุกเลี่ยมทอง
ร้อยหนึ่งใบ
ร้อยหนึ่ง นี้ทองนพคุณ
ทองนพคุณ
อันนี้นะทองนพคุณ หนึ่งร้อยบาท อืม
ภูด่าง
พลูด่าง
อันนี้ต้นอะไร
เล็บ อันนี้ไม่แน่ใจว่าดอกสวยอ่ะ ไม่เคยเห็นดอกมันเลย นี่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยดอก
ไม่รู้ต้นอะไร
แต่ดีใครรู้ก็บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ เราไม่รู้ไม่ค่อยเชี่ยวชาญแต่ดอกสวยมากเลยดูดิ แล้วต้นไม้เขาถูกมากนะ ไม่แพงเลยนะเนี่ยต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่กี่ร้อยเอง
ดูดิ ต้นชื่ออะไรกุมารอะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้
แต่เราอ่ะไม่มีปัญญา <laughs> ไม่มีปัญญาจะเอาไป
บ้านเรา
บ้านเราเลย
มีร้อยยี่สิบต้นอะไรไม่รู้
อันนี้อะไรอ่ะ จิกจิกจิกอ่ะ อันนี้ก็สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
อ๋อเป็นในนั่นนะ นี่ไงกระถางอยู่ตรงนี้ตัวเอง
อืม
นี่หน้าวัวหน้าวัวสองร้อย
อันนี้คืออะไรนะ
หน้าวัว
หน้าวัว
มีหลายสีนะจ๊ะ
งา
นี่
งาช้าง
นี่ก็สวยนะร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
นี่ยาง
ที่มันขายแพงๆหน่อยนะ
นี่งา
ต้นเท่าไหร่
อ๋ออันนี้งาแตกเหรอ
มันออกใบ
อันนี้ไม่เคยเจอ
นี่ไง ต้นละห้าสิบ
ต้นละห้าสิบบาท
สิบต้นสี่ร้อยอ่ะ
อันนี้ขายส่ง
ให้ดูขนาด อืมต้นละห้าสิบอุ้ยขายถูกอ่ะ
แน่นเลยนะเออแน่นจัง
อืม
ถูกมาก
งาอะไรก็ไม่รู้
อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ สองร้อยห้าสิบบาทเหมาะเอาไปทำสวนนะ
ต้นเล็กสามสิบห้า แฟนต้นเล็กสามสิบห้า
ต้นเล็กสามห้า ชะแหน่ทอง แต่ไม่มีราคานะครับ จริงๆไม้แปลกๆก็ยังหาหาได้ที่นี่เหมือนกันเนาะ ไม่รู้จักแน่พุทธกุหลาบ ต้นใหญ่แล้วนะ
เขาไม่มีราคา
ต้องค้ำอ่ะเอากลับไปค้ำเลยถ้าบ้านใหญ่ๆนี่ มาซื้อได้เลยนะ เนี่ยร้านเนี้ยที่ตอนแรก วันนั้นที่ตัวเองดูอ่ะ ไออัญมณีอ่ะ อืม สีสดมากเลยนะ
โต
นี่ดูแบบ
เออราคาเขาให้ดูราคาเป็นสิบ
อันนี้ก็เจ็ดสิบบาท
ไปวางไว้หน้าร้าน
เนี่ยชอบสีแดงสีแดงอ่ะ
วางไว้หน้าร้านของแต่ต้นนี้ร้อยห้าสิบหาได้
อ่านี่กันโนร้อยห้าสิบ
ไม่ใช่กาแฟใช่ไหม
อืมไม่ใช่ ห้าสิบบาทสิบต้นสี่ร้อยกุหลาบ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นกระถางเบลล่าเจ็ดนิ้วนะครับราคาชุดละสองร้อยนะ จะเห็นได้ว่ามันจะมีตัวฐานนะอันนี้เป็นตัวฐานนะมีสามสีเนี่ยประกอบเสร็จแล้วจะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ผมว่ามันโอเคนะสวยดีเหมาะสำหรับแบบตั้งไว้ในบ้านนะครับผม